คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
ตอนนี้พี่หยกอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่หยก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้าเขินมาก
พี่หยกครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่า?
อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เขาเล่ามาให้ฟังคือ
อืม
อันนี้จะเป็นน้องชายตาเขาก็มีศักดิ์เป็นตาอยู่นี่แหละเขาก็ต้องย้อนไปเมื่อประมาณหกสิบหกสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ อ้อ
อ่าด้วยความที่แบบว่าเมื่อก่อนนู้นมันก็ไม่ได้มีพวกโซเชียลหรือว่ามีอะไรพวกนี้เนาะหนุ่มสาวสมัยนั้นเขาทำไงอ่ะเวลาจะเจอกันก็งานวัดถูกป่ะ
อืม ครับ งานวัด ใช่
งานวัดงานลงแขกเกี่ยวข้าวหมู่บ้านไหนลงแขกเกี่ยวข้าวอ่ะไปช่วยแล้วก็ไปหมายตาสาว
อืม ครับ
อ่าด้วยความที่ว่าตาหยกกับตาดมนะเขาก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
อืม
ชื่ออ่าชื่อคิดอ่าก็ด้วยความที่แบบว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็คือเอ่อคิดเนี่ยเขาแบบว่าเป็นคนต่างหมู่บ้านไปต่างต่างที่นี่แหละแล้วก็ย้ายมาก็แล้วก็มาโตด้วยกันกับเอ่อกับกับตาดมก็เลยเป็นเพื่อนรักกันเพราะงั้นคือเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันคราวนี้เวลาไปลงแขกเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยไปตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยก็จะไปเจอสาวเขาก็จะว่าเฮ้ยชวนกันไปแล้วก็ไปนั่งก็นั่งคุยที่บ้านสาวเจ้าก็จะแยกกันคนละหลัง
อืม ครับ
แล้วก็จะนัดกันกลับอย่างนี้เนาะด้วยความที่สมัยก่อนอ่ะด้วยความที่ว่าเวลาถ้าจะไปหมู่บ้านอื่นอ่ะหมู่บ้านที่หยกอยู่อ่ะตอนนั้นอ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนมันเป็นหมู่บ้านปิดอ่ะ
อืม
ด้วยความที่ว่าเขายังไม่ได้ถางป่ายังไม่ได้อะไรมันก็จะมีแค่พื้นนามีบ้านแล้วมันก็ยังเป็นพวกป่าเล็กๆอะไรก็ว่าไปถูกไหม
ครับ
เออทางที่ว่ามันจะออกอ่ะมันก็คือต้องต้องออกทางด้านวัดแล้ววัดอ่ะมันก็จะต้องมีป่าช้าถูกป่ะบ้านของสมคิดอ่ะบ้านของคิดอ่ะใกล้กับป่าช้า
อืม ครับ
เพราะงั้นคือว่ามันก็เลยเหมือนว่าถ้าจะรวมตัวกันก็ไปรวมตัวกันที่บ้านคิดแล้วก็เดินเลาะคันนาจากบ้านคิดอ่ะเลียบป่าช้าไป
อา
อ่านั่นแหละระหว่างที่ว่าไปอ่ะไปก็ว่าเริ่มถูกใจสาวเจ้าต่างหมู่บ้านแล้ว
อืม
แต่พอขากลับอ่ะด้วยความที่ว่าอาจจะอยู่ดึกนิดนึงอะไรเงี้ยสักสองทุ่มสามทุ่มอ่ะ
ครับ
สมัยนั้นมันก็ถือว่าดึกเนาะแล้วมันไม่ได้มีไฟทางอย่างนี้ถูกไหม
เออ
เขาทำไงก็มีตะเกียงเจ้าพายุที่ค่อยๆถือไป
อืม
คราวนี้ด้วยความที่จะถือไปเสร็จปุ๊บก็คิดว่าเฮ้ยก็เห็นอยู่ตามคันนาเขาก็บอกว่ามีตะเกียงเหมือนกันก็คิดว่าแม่งมันจับกบจับเขียดว่าวะจับหนูนากันหรือเปล่าวะ
ครับ
ก็เลยเหมือนร้องทักเพราะว่าคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้าน ก็ร้องทักไปมันเงียบแล้วคือแสงมันก็ดับวูบ เขาก็คิดว่าว่าเอ้ยตะเกียงเจ้าพายุเขาจะดับหรือเปล่าวะอ่ะสักพักหนึ่งแล้วโผล่มาอีกแล้วสักพักหนึ่งแล้วไปโผล่อีกจุดหนึ่งแล้ว อย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
จนกระทั่งบอกว่าเริ่มเดินเข้าไปใกล้ๆเห็นว่ากำลังจับจับอยู่ปรากฏว่าพอบอกเอ้ย บ้านไหนอะเราปรากฏว่าสิ่งที่เขาหันมา มันเป็นไฟที่มันออกจากจมูกอยู่แล้วโดยที่ว่าปากอะยังคาบกบและดูดเมือกอยู่
ครับ
เท่านั้นแหละโอ้โหวงแตกว่าตาดมนี่คือว่ามานั่นมันคืออะไรก็คือถึงรู้ว่าเฮ้ยในหมู่บ้านไม่มีผีโพงเหรอ
เออ อืม
ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปคุยกับทางผู้ใหญ่บ้าน เมื่อก่อนนู้นคือการบอกว่าบ้านเนี้ยมีหมู่บ้านเราเริ่มมีผีโพงผีกระสืออ่ะมันเรื่องใหญ่เลยนะ
ครับ
เพราะสมัยนั้นเขามันเห็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ก็ทำยังไงอ่ะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เคยมีมาก่อนแล้วอยู่ๆมันมามีได้ยังไงวะหรือมันมีมาตลอดอยู่แล้วแต่แค่ไม่เคยมีใครเห็น
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนคนที่แบบว่าเอาตะเกียงไปส่องแล้วเพื่อหาหนูนาหากบอ่ะ ด้วยความที่แบบว่าตาดมเขาก็เหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีเลยว่าว่ากูเจอแล้วบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วบอกว่าเกิดถ้ามันมาทำอันตรายคนในหมู่บ้านล่ะอะไรยังไงอ่ะก็เลยไปปรึกษารวมตัวกันแล้วก็ไปปรึกษากับทางเจ้าวาดวัด
อืม
ในช่วงที่ปรึกษากับทางเจ้าวาดวัดอ่ะคราวนี้เขาก็เหมือนจัดเวรยาม สำหรับแบบว่าคนหนุ่มในหมู่บ้าน แต่ก็ยังแบบว่าพอมีเวลาไปหาสาวเจ้าอยู่
ครับ
ก็เหมือนเดิมก็เลาะทางเดิมทางบ้านของเอ่อตาคิดไป ก็แต่พอระยะหลังอ่ะเริ่มเห็นแล้วว่าตาคิดไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยออกไปก็ถามบอกว่าเอ้าแล้วมึงไม่ ไม่ไม่ไปหาสาวบ้านนู้นแล้วเหรอบอกไม่มึงบอกกูเกลียดแล้วเบื่อแล้วอยากจะทำงานเน้นทำงานอะไรก็ว่ากันไปถูกไหม
ครับ
แต่คือตาดมอ่ะยังอยากได้สาวอยู่ เขาก็เหมือนชวนเพื่อนไปแต่เพื่อนก็ไปบ้างไม่ไปบ้างไปก็เหมือนว่าต้องรีบกลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกครั้งที่กลับอ่ะพอเริ่มเห็นไอ้ไฟอย่างเงี้ยตาดมเลือกที่จะเดินเข้าไปหาไอ้ไฟเนี่ยมันเลิกมันเลือกที่จะดับแล้วมันก็หนีหายไป
ครับ
เหมือนแบบว่าไม่กล้ามาผจญหน้าอย่างเงี้ยเออ
อืม
ตาดมก็บอกว่าไม่ได้แล้วบอกว่าโหถ้าอันเนี้ยมันมันยังหนีแล้วถ้าเกิดเจอไอ้ตัวที่มันไม่หนีอ่ะ เพราะวันในวันนั้นอ่ะที่เจออ่ะมันไม่ได้มีแค่ดวงเดียวมันมีตั้งหลายดวงอ่ะ
เออ
เขาก็เลยรู้สึกว่าบอกเนี่ยเจอเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้ว แน่นอนแล้วว่าบ้านเราอ่ะมันหมู่บ้านเรามันมีผีโพงคราวนี้เลยจัดแบบว่าเหมือนจัด ขบวนการเรนเจอร์จับผีโพง
อืม
คือเหมือนว่าตัวเองจะเป็นฮีโร่เลยจับเลยเขาก็เลยแบบว่า feel ว่าเอ้ยเดี๋ยววางแผนอะไรอย่างนี้ก็บอกไอ้คิดนั่นแหละตาคิดนั่นแหละแต่ตาคิดก็บอกว่าเออไม่ไม่ไหวแล้วหลังๆอ่ะแกก็เหมือนเก็บตัวหลบหน้าหลบตา ตาดมอ่ะเขาก็เหมือนว่าเริ่มกระจายงานให้กับคนในทีมอ่ะมึงไปอยู่นานี้นะมึงไปอยู่นานี้นะนาที่เห็นประจำว่ามีแสงไฟพวกนี้อยู่ มันก็จะมีอยู่ห้าที่ในหมู่บ้าน
ครับ
แต่ตาดมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าจุดที่เห็นบ่อยที่สุดอ่ะมันคือนาของตาคิด
อืม
ด้วยความที่ว่าตาดมเขาก็ว่าเฮ้ยค่อยๆย่องไปพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บก็ทำตัวเงียบสิ่งที่เขาเห็นอ่ะเขาเห็นไอ้แสงไฟเนี้ย
อืม
มันออกมาจากคือฝั่งเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝั่งป่าช้า
ครับ
แล้วก็ฝั่งจากทางหลวงคือปลายนาของตาคิดค่อยๆมาเป็นประมาณห้าแสง
เออ
ตาดมก็ค่อยๆย่องไปแล้วค่อยๆย่องไปแล้วเสร็จปุ๊บพอเห็นแล้วแบบเหมือนว่าด้วยนะตอนนั้นแกก็เพิ่งเหมือนเรียนวิชงวิชาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แกก็อยากจะลองของเท่านั้นแหละแกก็เหมือนว่า กำกำทรายเสกอ่ะแล้วก็ฟาดปั๊บเขาให้มันก็โอ๊ยพอโอ๊ยเสร็จปุ๊บพอหันมาสิ่งที่แกตกใจคือผีโพงตัวนั้นคือตะคิด
อุ๊ย
เป็นเพื่อนของแกเองแล้วก็คือช็อกอยู่แล้วว่าคือตะคิดก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงตาดมก็เพื่อที่จะหาทางหนีเหมือนตัวเองตกใจอ่ะใช่ป่าวะแล้วพอหันหนีมันกลายเป็นว่าแสงไฟอีกสี่ดวงมันพุ่งมาที่แกคนเดียว
ครับ
ปรากฏว่าครอบครัวของตาคิดทั้งครอบครัวเลยคือผีโพง
โอ้โฮ เป็นทั้งครอบครัวเลย
แล้วเขาก็บอกเลยบอกว่าก็มึงเลือกเอาถ้ามึงอยากให้พวกกูตายมึงก็แค่ออกไปบอกเขาว่ามึงเจอหน้าพวกกูแล้ว
ครับ
กูจะไม่ทำอะไรเลยแต่พวกกูก็ปล่อยมึงไม่ได้นะกูก็เอาตัวกูตัวพวกกูรอดก่อนเหมือนกันเขาก็เหมือนว่าเตรียมไม้คานนะเพื่อที่จะมาเคลี้ยงเข้าแบบว่าข้ามบ้านตาดมเหมือนกัน
อืม อา
มันก็เลยเหมือนเกิดการเจรจาว่างั้นก็คือกูก็ไม่อยากทำมึงคิดมึงก็ไม่อยากทำกูงั้นกูให้เวลาสามวันพวกมึงก็คือย้ายออกจากที่นั่นละกัน
อืม
มันก็เลยคือหลังจากนั้นสามวันบ้านของฝั่งตะคิดคือล้างหมด
ครับ
สิ่งที่เหลือไว้อ่ะที่รู้อ่ะไปไปกันแค่สี่เหลือแค่ยายของตะคิดอ่ะที่นอนตายคาบ้านในลักษณะที่แห้งแล้วพร้อมกับต้นว่านที่มันเผาไปหนึ่งต้น
เออ
เออถึงรู้ว่าอ๋อผีโพงมันคือเขาจากการเลี้ยงว่านผีโพงที่เขาเป็นกัน
ครับ
นี่แหละคือเรื่องที่ว่าที่รับฟังมา
โอ้โฮ มัน มันคือว่านผีโพงใช่ไหมพี่หยก?
อืม ถูกต้องใช่
ซึ่งถ้าบ้านไหนเลี้ยงว่านเนี้ย ก็เท่ากับว่าบ้านนั้นทั้งหลังก็จะเป็นผีโพงหมดเลย
มันเป็นลักษณะอย่างนี้คือคือหยกอะหยกหยกก็ได้วิชาเลี้ยงว่านมาจากตาเหมือนกันมันเป็นลักษณะอย่างนี้พวกว่านพวกนี้มันเป็นว่านที่เขาเรียกว่ามันมีวิญญาณสถิตมันมีตั้งแต่ว่านผีปอบ
ครับ อ้อ อ๋อ
ต้องเลี้ยงด้วยเลือด ว่านกระสือใช้ในเรื่องของการทำยาแล้วก็ขอขอขออะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนว่าฟิลแก้วสารพัดนึก
ครับ
อ่ะพวกว่านผีโพงเหมือนขอในเรื่องของพวกโชคลาภอะไรต่างๆ
เออ
แต่ถ้าคุณเลี้ยงผิดวิธีหรือการเลี้ยงพวกนี้มันต้องมีคลำในการที่ต้องถือ
อืม
ถ้าคุณเลี้ยงผิดวิธีหรือผิดคลำปุ๊บวิญญาณว่านจะเข้าสิงตน
ครับ
ใช่แล้วมันก็จะแตกแยกไปอีกว่าผีโพงเป็นผีโพงไงผีโพงโดยว่านการเลี้ยงหรือผีโพงที่ถือของและผิดคลำหรือผีโพงที่เป็นผีโพงเชื้อ
อ๋อ
เหมือนกันเลยปอบก็เหมือนกันปอบเชื้อปอบจากการเลี้ยงว่านหรือปอบที่ผิดคลำหรือปอบที่เป็นพวกกลุ่มอวิชชาคุณไสยก็จะเป็นพวกหาก้อมไปเลย
ครับ
ถูกไหมอ่ากระสือก็เหมือนกันก็มาเป็น
เออ
feel เดียวกันเขาก็จะมีสามเลเวลว่าที่มาที่ไปของเขาเป็นยังไงอืม
เออ
นี่แหละ
แล้วหลังจากที่รู้ว่า ทั้งตาคิดเอง แล้วก็ทั้งครอบครัวเนี่ยเป็น เป็นผีโพง แล้ว กเช้า
ก็
วันรุ่งขึ้นก็ไปเลย
ก็ภายในสามวันอ่ะก็เหมือนค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้อ่ะก็คงจะเหลือแค่ยายเขานั่นแหละคือเหมือนว่าคือ
คุณยายเออ
คือก็คงต้องสละไว้หนึ่งคน
อืม เข้าใจได้
อืมนั่นแหละ
แล้ว แล้วหลังจากที่ไปอะ เราได้ตามไหมอะพี่หยกว่า แล้วเขาไป เขาไปไหนต่อ
เขาไม่ตามก็ไม่ตามก็คือเหมือนว่าต่างคนต่างอยู่เลยเพราะไม่เช่นนั้นก็คือไม่เช่นนั้นมันก็ต้องจองเวรจองกรรมกันต่อเพราะเขาก็ไม่ปล่อยเราเราก็ต้องไม่ปล่อยเขาเหมือนกัน
ปล่อยเลย อ๋อ อืม
เพราะคือว่าคือต้องบอกงี้ว่าไม่ว่าจะเป็นผีโพงผีปอบหรืออะไรพวกนี้มันถือว่าเป็นคนที่ถือคุณไสยถือวิชาแล้ว
ครับ
เมื่อมีคนรู้ตัวตนเสร็จปุ๊บถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามบอกว่าเฮ้ยอีนี่เป็นมันไม่พ้นแค่ไก่ขันน่ะคนคนนั้นคือตายนะ
อ๋อ โอเค
เพราะงั้นสิ่งที่เขาจะทำอ่ะเพราะงั้นสิ่งที่เขาจะทำคือเขาต้องบอกว่าปล่อยคุณไสยใส่โดยการที่ว่าใช้คานคานแม่ไม้หรือ
ผมเข้าใจแล้ว เออ
ฉาบกล้วยเพื่อเคลี้ยงให้มันข้าม
ข้ามหลังคา
ข้ามหลังคาบ้านเพื่อที่จะอะไรทำคุณไสยฝังเลยว่าให้ชีวิตของพวกมึงอ่ะล่มจม
อืม ครับ
ให้มึงไม่ต้องเหลือโคตรเหง้าตระกูลอ่ะเพื่อมาสืบต่อมาเปิดโปงปูอ่ะ
เออ
นั่นแหละอืม
ปัจ ปัจจุบันเนี้ยมันยังมีว่านผีโพง อะไรอย่างเงี้ย อยู่ไหมพี่หยก?
มีมันไม่มันมีแหละแต่มันอยู่ที่ว่าเขาเลี้ยงและเขานี่หรือเปล่าอาถามว่าเมื่อก่อนนู้นน่ะอ่ะถ้าเป็นคนรวยแล้วเขาเกิดเป็นผีโพงผีโพงเขาก็แค่กินของในในลงในล้าวเขาถูกไหมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนอกจากคนที่มึงจะไปสารแนอยู่ในนาเขาได้ไปเห็นเขากินอ่ะ
อืม อา
ถูกป่ะ
อา
สมัยนี้ถ้าเขาเลี้ยงก็คงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ของพวกเนี้ยส่วนมากคือมันก็ไม่ใช่คนธรรมดาเหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนชาวบงชาวบ้านที่เขาอยากจะฝึกเลี้ยงเพราะต้องบอกว่าสมัยก่อนพวกชาวบงชาวบ้านทุกคนคือเขาเรียนวิชามากวิชาน้อยแล้วแต่ต่างกันแล้วคือพอเรียนวิชาเสร็จปุ๊บความอยากไงอ้าวอยากลองวิชาทุกคนมีหมด
ครับ อืม ร้อนวิชา
อยากลองของถูกต้อง
อืม
เขาก็ต้องนี่บางคนถือได้ก็ดีไปเลยถือไม่ได้มึงก็ผิดคลำมึงก็ต้องมานั่งชดใช้กันอย่างนี้
เออ
ถูกไหมอ่าแหละ
มัน ม มันก็มีด้านที่ โอ้โฮ จะพูดว่าด้านดีก็ไม่กล้าพูดอะ แต่ แต่สุดท้ายถ้าเกิดสมมุติว่ามันผิดอะไรสักอย่าง มันก็จะเป็นจุดจบมันก็จะเป็นแบบนี้ไงพี่หยก
ถูกต้องใช่ก็บอกว่าอย่างอย่างของหยกอ่ะหยกหยกเรียนเรื่องการเลี้ยงว่านอย่างเงี้ยรู้หมดแหละเราก็เลยเลี้ยงแค่ว่านว่านกลุ่มว่านว่านเมตตาหยกก็จะถนัดการเลี้ยงว่านเมตตาอย่างพวกสาลิกา
อืม ครับ
อ่านั่นแหละอย่างพวกว่านนี้อ่าว่านลูกไก่ทองอ่าพวกอะไรพวกเนี้ยพวกว่านฝักมรกตอะไรเงี้ย
เป็นสายเมตตา
อ่า
อย่างงี้ไปเนาะ
เป็นสายเมตตาเอ่อว่านว่านนกคุ้มเนี่ยอันนี้ก็สายแบบว่าคือสายป้องกัน
เออ ครับ
พวกว่าปู่โสมฟอกทรัพย์พระตบะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็คือนางกวักแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสน่ห์จันทร์จะคล้ายกับนางกวักเลยต้นเอ่อว่านเสน่ห์จันทร์จะคล้ายกับนางกวักแต่ใบเขาจะดูสวยกว่าจะดูอูมและมีเนื้อกว่า
เออ ครับ อืม
อืมอ่าเนี่ยแหละ
คุณชลทิศบอกว่า ข้อดีคือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านได้
ใช่ถูกต้องอย่างพระตบะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์
อืม ครับ
นกคุ้มเนี่ยเป็นพวกว่าเหมือนว่าคอยกันภัยพวกคุณไสยต่างๆ
เออ ๆ แสดงแสดงว่ามันก็มีวิธีการ
อืม
มีวิธีเลี้ยง มีวิธี
ว่านบางว่านใช้เลี้ยงด้วยน้ำมนต์ว่านบางว่านใช้เลี้ยงด้วยเลือดเจ้าของหรือเลือดไก่เลือดสัตว์
ครับ
ว่านบางว่านรดน้ำแค่เฉพาะวันอังคารถอนได้วันพฤหัสว่างว่างว่างเออเลี้ยงวันพฤหัสถอนวันอังคารต้องดูด้วยแรงกำลังทุกอย่างงบวิธีการพรวนดินการลงดินอะไรต่างๆจนตอนนี้คือคือหยกไม่อยากเลี้ยงอะไรแล้วบอกคือแต่ให้แนะนำแนะนำได้แต่คือถ้าให้เลี้ยงอย่างนี้ไม่ถือแล้วพอแล้วเหนื่อย
เออ เหนื่อยแล้วใช่ไหม?
ถือไม่ไหว เหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆแล้วคือว่าก่อนที่ยิ่งคุณจะเลี้ยงว่านพุทธคุณคุณต้องถือศีลแปดนะ
อืม
เตรียมตัวเป็นเดือนนะ
โอ้โฮ ใช้เวลาเป็นเดือนเลยอะ
เป็นไงล่ะอีอีอีที่ชนแก้วที่เห็นเคยเป็นคนที่เป็นคนที่ดีมาก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ ช เชื่อ เชื่อจ้ะ เชื่อจ้ะ
เขินอีกแล้วอะ
เฮ้ย แต่ แต่ผมชอบแบบเนี้ย ตำนานแบบเนี้ย ผีโพง ผมว่า ผมว่าพี่หยกน่าจะมี มีคนมาเล่า หรือพี่หยก เอ่อ ศึกษามาแล้วมีความรู้เกี่ยวกับตำนานผี ไม่ว่าจะเป็นผีโพง
ต้อง
ผีพาย ผีอะไรพวกเนี้ย ผีปอบ อะไรพวกเนี้ย
ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือตาดมอ่ะสุดท้ายฟอนี่เขาก็คือคนที่ถือขันของตระกูล
อืม
คนที่รับช่วงต่อจากตาดมคือหยกแต่หยกเป็นคนไม่ถืออะไรเลยหยกถึงไม่เอาอะไรไงหยกถึงบอกว่าเออหยกอ่ะมีความรู้เรื่องนี้แหละแต่ก็คือหยกเลือกที่ว่าหยกหยกไม่รับช่วงต่อดีกว่าเพราะเรารู้ว่า
ครับ
เราไม่สามารถถือคารมนี้ได้หรอกเออเป็นคนเป็นคนอย่างเงี้ย
เออ เฮ้ย แต่ แต่ก็ดีนะ ถ้าเกิดอย่างที่พี่หยกบอก คือเรารู้ตัวเองตั้งแต่แรกอะว่าเราแบบ
ใช่
เรามัน เราไม่ได้แน่ ๆ แต่บางคนแบบ มีบางคนแบบฝืนไงพี่หยก นึกออกเปล่า?
ฝืนใช่เออ
พอฝืนแล้วมันกลายเป็น มันกลายเป็นสิ่งไม่ดีไง เข้าตัวเองไง
ใช่ อืม
เออ โอ้โฮ ฟังเรื่องเนี้ย หนึ่งเลยฟังแล้วมีความรู้ บางคนรวมถึงตัวผมเอง ผมได้ยินแต่ชื่อผีโพงพี่หยก แต่ผมไม่รู้ว่าขั้นตอนเขามายังไง วิธีการเลี้ยงเป็นยังไง
อืม
เขาสืบเขาส
แล้วมันมันก็จะมีแยกประเภทอีกนะโพรงป่าอย่างเงี้ยผีโพรงป่า
เออ เออ
พวกว่านพวกเนี้ยก็จะมีอยู่ในถ้ำเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นจากซากศพคนที่ตายในถ้ำเนี่ยจะคือพวกโพรงป่าอยู่ในที่มืดต้นจะเรืองแสงได้
อ๋อ เออ เดี๋ยวถ้าวันไหนแบบว่า
อืม
<tsk> ถ้าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าประวัติผี อะไรพวกนี้ ผมว่าได้ ได้พี่หยกมาเล่า ผมว่าน่าจะสนุก เออ
ก็ยินดีครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว เออ ผม ผมรู้สึกว่าอยู่ดี ๆ ก็คิดคอนเทนต์อะไรขึ้นมา เดี๋ยวขอไปคุยกับพี่อู๋ก่อนนะ
จัดเลย จัดเลย
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวติดต่อกันนะพี่หยกนะ
ได้ยินดีครับ
เออพี่หยกขอบคุณมาก ๆ ที่วันเนี้ยมาเปิดตำนานลับ ตำนานผีโพงอะ คือแบบ เออว่ะ สิ่งที่ผมรู้แค่ชื่อคุณผู้ฟัง แต่พอมาฟังประวัติ พอมาฟังวิธีการ พอมาฟังขั้นตอน ฟังเส้นทางของเนี่ย
และมีประเภทของเขาอีก
เออ ใช่
อืม
ชอบ ๆ ๆ พี่หยก เดี๋ยวอย่างที่บอกถ้ามีโอกาสเดี๋ยวติดต่อกัน
อืม ได้ยินดีครับผม
เนาะพี่หยกเนาะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับพี่ แล้วก็
ได้ครับ
เอ่อ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มาร่วมงานที่ฮูกไฟฮาโลวีนเนาะ
ครับ ขอบคุณฮูกไฟด้วยครับ ทุกๆท่านเลย
ครับ วันนั้นสนุกมาก
ครับ
ๆ เห็นพี่หยกอีกทีก็คือ อีกทีก็คือแบบนั้นนั่นแหละครับ
<laughs> อย่าสิเขิน
<laughs> ตอนนี้นะพี่หยกก่อนวางสายนะ
<chuckles>
มียอยักษ์
ครับ
มี เอ่อ เก่งศรี มีพี่จ๊อบนะครับ
<laughs> เพื่อนรัก
มีพี่อ้อมนะฮะ
เพื่อนรัก
แต่ละคนก็คือมาเต็มที่เลย
เป็นเพื่อนรักกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ พิ พิ พิซซาร่วมสาบานคืนนั้นนะ
ใช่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 หยกจำได้ว่าหยกกินไปสองชิ้น แล้วหยกหันมาอีกทีนึงก็หมด
<chuckles>
เก่งสีไม่ได้กิน
สรุปเก่งศรีไม่ได้กินนะ ได้พี่หยก
เฮ้ยสงสารเก่งสี
ขอบคุณมาก
ขออนุญาตฝากด้วยขออนุญาต
ๆ ครับ ได้ ๆ เดี๋ยวกำลังจะถามต่อเลย กำลังจะถามต่อเลยว่าฝากช่องทางหน่อย
อ่า ก็ขออนุญาตฝากช่อง เอ่อ มูสตอรี่ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าเป็นเทปแรก ก็เดี๋ยวกำลังจะปล่อย
อืม
อันนี้ก็คือว่าจะเป็นของบ้านชบาแก้ว
อา
อ่า ก็จะมีอาจารย์หนอม มีพี่ติ๊ก มีแม่ชบาแก้ว
ครับ
มีพี่อัง มีโยกอ่า
อืม
ตัวหลักๆเนาะ ก็บอกว่าจะเป็นการพาเที่ยว พาไหว้พระ
ครับ
แต่จะบอกว่า เอ้ย มันก็จะเป็นแบบว่า ต้องบอกงี้เราจะไม่ได้เน้นเป็นพวกแบบว่าสถานที่วัดที่เป็นกระแส
อืม
แต่เราเลือกเป็นวัดที่มันเป็นจุดเด่นจริงๆในชุมชนหรือในจังหวัดนั้นๆ
อืม
แล้วมันก็จะมีดันเจียนพิเศษ อย่างเทปแรกอย่างเงี้ย
อ๋อ
หยกกับพี่ติ๊กคือว้าวมาก เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะเจอแต่เจอ
ครับ
แล้วสวยด้วย เนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันใน
เออ
อี พี แรก
ครับ
นะครับ
ขออีกรอบหนึ่งมูสตอรี่
ได้ มูสตอรี่ครับผม
อา
เพราะทุกสถานที่มีเรื่องเล่า
ที่ยูทูบนะ
ที่ YouTube ครับผม
โอเค ติดตามกันนะคุณผู้ฟัง แล้วเดี๋ยวไง เดี๋ยวผมไปติดตามด้วย ไปคอมเมนต์ด้วย
ได้ ขอบคุณมากเลยครับพี่ต้า
ได้ครับพี่หยกครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็รอฟังเรื่องต่อไป
ได้ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ
นะพี่หยกนะดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
คุณตาด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน